สวัสดีครับอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์แนะนำตัวท่านผู้ชมสักนิดนะครับ
ลูกศิษย์เขาก็เรียกชื่อจันกายครับ
อ๋อครับผมก็คือในนามของอาจารย์ก็คือชื่อนามอาจารย์กายนะครับที่ลูกศิษย์ต่างๆก็ที่ทำการมาสักยันต์ก็เรียกว่าเป็นอาจารย์กายนะครับ
แล้ว ครับผม ครับผม
ก็ผมก็ขอรบกวนวันนี้จะมาถามเกี่ยวกับการสักยันต์ต่างๆครับว่ามีการสักยันต์ยังไงบ้างมีเห็นว่ามีสักยันต์ครูสักยันต์ต่างๆอยากให้อาจารย์ พูดถึงแบบต่างๆเกี่ยวกับการสักยันต์ครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ
สักยันต์มันก็แล้วแต่บางคนเขาก็มาเขาก็เลือก
ครับผมครับ
ขึ้นอยู่ว่าเขาจะไปใช้ทางด้านไหน
อ๋อครับผม
มีพุทธคุณเมตตาคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุด
ครับ อืม
แล้วก็จะมีมหาเสน่ห์ด้วย
อ๋อครับผม
แยกแยะเป็นแขนงเป็นอะไรไป
อ๋อครับ แล้วจริงๆคือการสักยันต์นี่ก็จะมีมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าออกรบหรือว่าเข้าป่าต่างๆอะไรก็
ครับผม
สมัยก่อนก็มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกเลขตัวยันต์อักขระตัวเลขแล้วใช่ไหมครับเขาเรียก
ครับผม
อ่าฮะแล้วนอกจากณปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่สมัยอดีตกาลจนถึงณปัจจุบันนี้การสักยันต์ต่างๆอ่ะมีกี่รูปแบบหรือว่าเป็นลายพุทธคุณต่างๆมันเขามียังไงกันบ้างครับ
พุทธคุณมันก็มี แล้วแต่เราอ่ะถ้าเกิดอาจารย์
ครับผม
บางตำหนักเขาก็เลือกที่จะเอามาใช้
อ๋อครับ
ก็จะเป็นตำราของใครของมันอย่างเงี้ย
อืมครับผม
ถ้าเกิดเราไปเอาของเขามาเราก็ใช้ไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์
อ๋อครับผม
ต้องเป็นของเรา
อ๋อครับ
เพราะของครูบาอาจารย์เราที่ถ่ายทอดมาเราเรียนต่อเนื่องต่อเนื่องกันมา
อ๋อครับผม
จากรุ่นสู่รุ่นอ่ะ
อ๋อครับ
คาถามันจะใช้ได้ขลัง
อืมครับ
พอลูกศิษย์ลูกหาเขาไปใช้เขาภาวนาทุกวันนี้เขาไปไหนมาไหนก็ถ้าเกิด ประสบอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยแคล้วคลาดตลอด
อืมครับผม
นึกถึงครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดาเงี้ยเราทิ้งไม่ได้
อ๋อครับ
ยังไงเราต้องนับถือ
ครับผม แล้วลายแต่ละลายไม่ว่าจะเป็นลายพุทธซ้อนหรือลายของหัวใจขุนแผนหรือว่าเป็นรูปภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ายันเก้ายอด
ครับ
ต่างๆนี้พุทธคุณนี้แตกต่างกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้างครับ
พุทธคุณยันเก้ายอด
ครับ
พูดง่ายๆมันก็เหมือนยันครู
อ๋อครับผม
ทุกคนลูกศิษย์ทุกคนมาก็จะขึ้นเก้ายอดก่อน
อ๋อครับผม
อาจจะมีเมตตาคงกระพันแคล้วคลาดอยู่ในตัว
อ่าครับ
แล้วแต่บางอาจารย์เขาก็ใส่คาถาเมตตาต่อท้ายให้
อ๋อครับผมถ้าแล้วบางคนนี่คือเขาไม่ได้มาใส่เก้ายอดก่อนแต่ว่าคืออาจจะมาเอายัน ของเป็นยันอื่นก็สามารถใส่กันได้ใช่ไหมครับ
ใส่ได้
ก็เป็นพุทธคุณเหมือนกัน
ใช่
แล้วที่ว่า ตัวสักยันต์แต่ละยันต์หรือว่าแต่ละอาจารย์นี่คือจะแตกต่างกัน
ครับ
ครับผมแล้วก็เวลาท่องคาถาต่างๆท่องคาถานี่คือแต่ละ
สวดมนต์
สวดการสวดมนต์ในการเขาเรียกว่าคาถาปลุกตัวใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็คือแต่ละอาจารย์นี่ก็จะมีคาถาที่แตกต่างกันหรือเปล่า
ครับผม
แต่ว่าจริงๆก็พุทธคุณก็มาทาง เดียวกันไหมฮะ
กันพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
อ๋อก็คือว่าจะก็จะเป็นพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณก็คือจะเป็นที่ตั้งก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับผม ครับผม
อ๋อครับผมครับแล้วในการสักยันต์นี้ลูกศิษย์ลูกหามาสักกันเยอะหรือเปล่าครับ
แล้วก็แล้วแต่ช่วงบาง
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดเขาจะมาเขาจะโทรมานัดเราก่อนไง
อ๋อครับผม
บางทีมาเราก็สักให้พระให้อะไรมั่งคิวไม่ว่างอย่างเงี้ย
อะฮะ ครับผม แล้วอย่างคนที่ทำมาค้าขายอะสมควรจะเขาเรียกว่าถ้าเกิดนิชอบหรือว่าสนใจในการสักยันต์คนที่ทำมาค้าขายนะครับ สมควรสักเขาเรียกว่ายันต์อะไรครับ
พวก เมตตาค้าขายจะเป็นพวกหงส์พวกสาลิกา
อาครับผม
แล้วแต่เป็นพวกมหาเสน่ห์ก็จิ้งจกส่วนมากพวกแม่ค้าก็จะมาแทงตัวนี้
อ๋อครับผม
แล้วก็ลงหน้าทอง
อ๋อครับแล้วก็ไม่ทราบว่าหน้าทองนี่การลงเขามีกรรมวิธีการลงกันยังไงครับ
มันก็จะมีอยู่ที่อาจารย์เขาจะใช้บางอาจารย์ก็จะ
ครับผม
ใช้แผ่นทอง
ครับ
หรือจะใช้เหล็กจาน
อ๋อครับผม
แล้วก็มีน้ำมันเป็นสื่อน้ำมันเมตตา
อ๋อครับ
ก็จะแปะไว้ช่วงหน้าผาก
อ๋อครับ
แล้วก็จะเรียก บางทีบางอาจารย์เขาเก่งเขาเป่าไปมันก็หายไปทั้งแผ่นทอง
อาครับผม อ๋อก็คือว่าซึมเข้าไปในผิวหนังหายไปเลยครับ
ครับผม
แล้วการที่พอผมเห็นในการสักที่ว่าเนี่ยจะมีสักสีกับสักน้ำมัน
ครับผม
สักสีนี่ก็คือจะเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่หรือเปล่าครับ
เห็นเป็นหมึกครับ
อ๋อเห็นเป็นหมึกก็คือเราสัก
เป็นเส้นเป็นมีลวดลายมีอะไรเหมือนกัน
อ๋อก็คือจะสักลายอะไรก็เป็นลายนั้นก็คือจะเป็นภาพลักษณะที่เด่นชัด
ครับผม
แล้วสักน้ำมันนี้เป็นยังไงครับ
จากน้ำมันมันก็เห็นอยู่ประมาณวันสองวัน
อ๋อครับผม
พอแผลหายมันก็ปกติ
ก็คือว่าก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อหนังธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับผม
แล้วพุทธคุณแตกต่างกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้างครับ
พุทธคุณมันก็เท่ากันแต่มันแค่มองไม่เห็น
ครับผม อ๋อแค่มองเห็นกับมองไม่เห็นเท่านั้นเองครับ แล้วในเข็มสักนี่จะมีอยู่กี่แบบครับ
เข็มสักแยกแยะหรือเข็มส่วนใครส่วนมัน
อ๋อครับครับคือยังไงครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
แต่ บางแต่อาจารย์บางท่าน
ครับผม
เขาอาจจะใช้เข็มรวมกัน
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดผมจะใช้ตัวคือตัวหัวคือหัวขาคือขา คือเข็มน้ำมันคือเข็มน้ำมันต่างหากเราจะแยกส่วนใครส่วนมันเราไม่ใช้รวมกัน
อ๋อ ก็ อ๋อครับผมแล้วเข็มแต่ละเข็มนี้คือความคมความแหลมของเข็มแตกต่างกันไหมครับ
มันก็ เท่าๆกัน
แล้วทำไมต้องแยกด้วยครับเพราะว่า
เราจะมาเอาเข็มที่มาแทงขาขึ้นมาแทงตัวไม่ได้
อ๋อครับผม
ครูบาอาจารย์เขาสอนมาอย่างนั้น
อ๋อก็คือต้องแยกและแบ่งไว้ว่าส่วนไหนคือส่วนไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็น้ำหมึกในการสักอะแต่ละน้ำหมึกอะทำมาจากอะไรครับ
หมึกก็ แช่ว่านเคี่ยว
ครับผม
เวลาเราจะเคี่ยวเราต้องทำเลือกวันทำด้วยวันพระอย่างเงี้ยวันครูอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม อะฮะ
ก็มานั่งเคี่ยวพอเคี่ยวเสร็จแล้วก็มานั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกอีก
อ๋อครับผม
เราจะมาแทงลูกศิษย์ได้
ส่วนจากที่ว่าว่านนี้คือทำมากี่ว่านหรือว่ายังไงบ้างครับ
ว่าน108จะรวมหมดเลย
อือฮึ ยกตัวอย่างเช่นมีอะไรมั่งครับว่านครับ
ว่านเม ตตา เมตตาสาวหลงเงี้ย
ครับผม
ฟัง คงกระพันก็คังคกพระเจ้า16พระองค์เงี้ย
อืมครับผม
พระเจ้า5พระองค์เงี้ย ก็ ถ้าเกิดไปภาคอีสานมันจะมี
อ๋อครับผม
พวกอะไร คังคกอึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะพวกนี้หนังเขาจะดี
อ๋อก็คือจะเอาเขาเรียกว่ามวลสารหรือว่าทุกอย่างก็มาผสมเป็นมวลสารในการทำน้ำมันสัก
ใช่ ครับผม
อ๋อครับผมแล้วอย่างเป็นเช่นที่ว่าสักน้ำมันน้ำมันนี่คือก็ทำมาเหมือนกันแต่ว่า
น้ำมันงา
จะไม่ได้เราไม่ได้ใส่สีไปแค่นั้นหรือว่าไงครับ
ไม่ได้ใส่ครับ
ก็คือทำมาเป็น เขาเรียกว่าเป็นหม้อเดียวกันแต่แบ่งว่าใส่สีไม่ใส่สีอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ว่านน้ำมันกับว่านเราจะแยกทำคน
อ๋อครับ
ละหม้อ
คนละหม้อกันนะครับ
ครับผม
แล้วเข็มนี้ก็คือต้องมีทำการรับการทำความสะอาดยังไงบ้างครับในการสักแต่ละครั้ง
มี คนหนึ่งเราถ้าเกิดเราจะสักสมมุติสักคนนี้เสร็จ
ครับผม
พอคนต่อไปมา แต่ถ้าเกิดเรามีหัวเปลี่ยนเราก็อยากจะเปลี่ยนให้
อ๋อครับผม
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันคนเยอะเราไม่มีเวลาเปลี่ยน
ครับผมก็
แล้วก็จุ่มแอลกอฮอล์เผาไฟ
จุ่มแอลกอฮอล์ครับอ๋อครับผม
ล้างอย่างดี
ก็คือเป็นการทำความสะอาดในเหมือนกับว่าในสมัยก่อนเหมือนกันครับในการเผาไฟในการฆ่าเชื้อต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือณปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่า
ครับ ครับผม
มีไวรัสหรือว่าโรคต่างๆคือตามมาครับเพราะว่าโรคเดี๋ยวนี้มีการพัฒนามากขึ้นครับท่านผู้ชมครับก็มีการทำการล้างแอลกอฮอล์แล้วก็มีการเผาไฟการฆ่าเชื้อที่ดั้งเดิมที่เคยทำกันมาแล้วก็ได้ผลมาเพราะว่าแต่ละคนลูกศิษย์ลูกหาในการสักแต่ละครั้งก็ไม่มีเขาเรียกว่าโรคติดต่ออะไรเลยใช่ไหมครับผมก็อยากจะสอบถามกับอาจารย์ว่าในการสักยันต์หรือว่าลายแต่ละลายเนี่ยเอาลายแต่ละลายนี้ก็คือว่าผมเห็นว่ามีหลายลายมาก
ครับ ครับผม
แต่ละลายนี้มาจากอย่างไรบ้างครับ
มันก็มาจากบางทีก็มาจากตำนานมั่ง
อ๋อครับผม
อย่างหนุมานอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
สี่กรเนี่ยตอนไปเผากรุงลงกา
ครับผม
แล้วก็ทศกัณฐ์จับได้
อือฮึครับ
แล้วก็ทศกัณฐ์เอาฆ่ายังไงไม่ตาย
อ๋อครับ
ทีนี้หนุมานเลยออกอุบายว่าถ้าเกิดอยากจะฆ่าเขาตายต้องจุดน้ำมันเผาเขา
อือฮึ
ทีนี้ทศกัณฐ์ เขาก็จุดไฟเผาทีนี้ก็
ครับผม ครับ
วิ่งรอบกรุงลงกา
ครับผม
ตัวนั้นก็สี่กรก็กลายเป็นหนุมานสี่กรแผงฤทธิ์เผากรุงลงกา
อ๋อครับผม
ทีนี้มันเหลือ ไฟดับหมด
ครับ
แต่ที่หางเขาไม่ยอมดับ
อ๋อครับผม
ก็เลยไปหาพระฤาษีพระฤาษีก็บอกถ้าเกิด
อะฮะ
พญาวานรพญาหนุมาน อยากจะดับไฟที่หางได้ต้องใช้น้ำบ่อน้อย
ครับ ครับผม
มันก็เลย
อืม
เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
อ๋อครับ
หนุมานอมหาง
อ๋อครับผมก็คือลวดลายต่างๆนี่ก็คือมาจากในตำนานเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เป็นพระหนุมานพระรามพระลักษมณ์พระราหูต่างๆก็จะเป็นในตำนานที่ว่าเคยมีในสมัย อดีตกาล
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นลายยันต์ต่างๆนี่ครับ
ลายยัน บางทีอาจารย์เขาก็ลงอย่างที่เขาเรียนมา
อ๋อครับผม
เขามีเรียนมาเขาเสริมได้แล้วแต่เราว่าจะใส่ตัวไหนเข้าไปว่าใส่ไปแล้วพุทธคุณจะ
อ๋อครับผม
เพิ่มขึ้นไหมหรืออะไร
ครับผม อาจจะพวกยันกอกเพชรยันตะข่ายต่างๆอะไรนี้คือส่วนมากจะเป็นทางด้านไหนมากกว่าครับที่ว่าคนนิยมมาสักหรือว่าจะเป็นยันครูเริ่มต้นก่อนสักที่จะสักลายอื่นหรือว่าหรือยังไงฮะ
มันก็จะเป็นทางเมตตามหานิยมบางทีเป็นแคล้วคลาดด้วย
ครับผม อ๋อครับผม
อย่างจันหนูเขาแทงอ่ะเขาแทงห้าจันห้าแถว
อ่าครับผม ครับ
กับยันฉัตรเพชร
อ๋อครับผม
เขาจะแทงคู่กัน
อ๋อครับผมครับ แล้วส่วนมากก็คือลูกศิษย์ลูกหาก็จะเริ่มก็คือว่าจะมาก่อนจะใส่ลายอื่นหรือว่ายันต่างๆก็จะสักยันเขาเรียกว่ายันเก้ายอดก่อน
ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็จะสักที่เหลือก็จะคือแล้วแต่ลวดลายว่าเขาต้องการไปใช้ทางด้านไหนหรือว่ายังไง
ครับผม
ฮะ
บางทีมาเราก็วางให้อย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับ
ถ้าเกิดมาขอหลังเขาก็ไม่สวย
อ๋อครับ
ยังแล้วถอดเสื้อออกมาอย่างเงี้ยเขาเห็นไปสักที่ไหนมาแล้วก็ถาม
อือฮึครับผม
จานนู้นจานนี้อยู่ซอยนี้ซอยนี้นะ
ครับผม
พอเขาก็ตามไป
แล้วในการสักยันต์นี้คือว่าบุคคลที่สักยันต์เสร็จเรียบร้อยแล้วมีกฎข้อห้ามอะไรกันบ้างครับในการที่เกี่ยวกับการอาหารการกินการใช้ชีวิตอะไรประจำวันของแต่ละบุคคลที่ในการหลังจากการสักยันต์นะครับ
ส่วนมากอาจารย์เขาก็ไม่ค่อยห้ามเท่าไหร่หรอกเขาบอกประพฤติตัวในศีลห้า
ครับผม ครับแล้วที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาบอกว่าห้ามกินฟักห้ามกินแตงห้ามกินน้ำเต้าเหตุเกิดจากเพราะอะไรครับ
ของพวกนี้เป็นของไม่ดีมันเป็นเครือ
เครือ
เถาวัลย์
อ๋อมันเถาวัลย์ฮะ
อางา
อ๋อเขาเป็นเถาวัลย์ไว้
น้ำเต้าอย่างเงี้ย
ครับผม
ฟักแฟงแตงโมอ่อนอย่างเงี้ย
ครับผม
มะเฟืองเงี้ยเป็นเหลี่ยม
อ๋อครับ
พอเราถ้าเกิดเราสักมาไงเราไปกินของเหลี่ยม
อือฮึ
เนื้อหนังเราจะไม่ดี
อ๋อครับผมก็คือเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นไงครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าพอสักปุ๊บก็จะมีอาการอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่า
ใช่
อ๋อครับผม บางที่ก็กินได้บ้างกินไม่ได้บ้างคือแล้วแต่อาจารย์หรือว่าไงครับ
ใช่ แล้วแต่อาจารย์บางทีเรา กินเพื่อความอยู่รอด
อ๋อครับผมครับก็คือก็ไม่ได้กินกันเหมือนกับว่ากินได้แต่ว่าเราก็ประพฤติตัวปฏิบัติอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับผม